First Premiere แล้ว วันนี้มันจะแบบ อุ๊ย หลายคนรอคอยแล้วค่ะ จะได้ชมสักทีซีซั่นสอง
ถาม
ถามพี่แหละ
ได้เลยค่ะ
ถามกัน
พี่เลือกกันเลยค่ะ
อะไรนะคะ
อ่ะวันนี้จะได้ชมกันละ
โอเคค่ะ
รอคอย
เชิญค่ะพี่เตอร์
เดี๋ยวนะครับคำเมื่อกี้ผมชุลมุนอยู่คำถามคืออะไรนะครับคำถามคือขอโทษครับ
คือหลายวันนี้หลายคนแบบรอคอยแล้วที่จะได้ชมซีซั่นสองเอาง่ายๆคือ
ครับ
หลายคนบอกว่า มันน่าดูมันจะขมมันจะครบรสยังไงวันนี้ อี พี แรกเราจะเสิร์ฟขนาดไหนคะ
โอ้โห เสิร์ฟขนาดไหนผมผมว่า ห้านาทีแรกก็รู้เรื่องแล้วนะครับ ก็ก็มีมีหลาย ๆ มุมครับ แล้วก็มีอย่างที่เคยเรียนแล้วมีหลาย ๆ คู่เพิ่มขึ้นมา ผมว่า แฟน ๆ ที่ติดตามทุกคู่ก็จะได้เดินทางไปกับความสัมพันธ์ของเขาเหล่านั้นแน่ ๆ ครับ ทั้งขมและหวาน
ว้าย
เอ๊ะ spoil วะเนี่ย
เอออ่ะพี่จอยค่ะ
ก็ level up ค่ะ
เออ
จาก Pit Babe The Series ซีซั่นหนึ่งมาเป็นซีซั่นสองเนาะ เราก็มี keyword ว่า level up เพราะฉะนั้นทุกอย่าง up หมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวละคร ที่เรื่องราวก็เติบโตขึ้นนะคะ level up ขึ้นเอ่อ ทีมงานพวกเราก็ level up เหมือนกัน นักแสดงทุกคน level up หมด แล้วก็ production ก็ level up ทุกอย่าง level up หมดจริง ๆ ค่ะ
มันเข้มข้นกว่าเดิมมากเลยค่ะ
เข้มข้นกว่าเดิมไหมคะพี่เอส
ห้านาทีรู้เรื่องครับ
เฮ้ย
บอกไปเลยว่าซีนเปิด
ถ้าตาในห้านาทีนี้ ถ้าไม่รู้เรื่อง ถ้าดูไม่รู้เรื่องคือจบเลยนะคะ
ลืมตาตลอด ห้าสิบ นาทีนี้ดีกว่าครับ
ลืมตาให้กว้างๆไว้เลยค่ะ
ค่ะ
สนุกแน่ๆค่ะ คือบางอย่างมันก็มันก็
มันก็
spoil ไม่ได้เนาะ
อือหือ
spoil ไม่ได้ เพราะว่าต้องบอกว่าโดยความที่มัน level up ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นมันก็จะมีหลายสิ่งค่ะ ที่มันอาจจะเป็นแบบนี้แต่อาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้ หรืออาจจะแบบ คนนี้มานึกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นแต่มันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ รู้เรื่องไหมเนี่ย
ผมรู้แม่พูดถึงเรื่องอะไร
อ่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พวกเรารู้
แรกก็คือฤฤดูการแข่งขันเลยใช่ไหมคะ จะได้เห็นกัน
คือสิ่งสำคัญก็คือ Pit Babe The Series เป็นซีรีส์ของนักแข่งรถค่ะ เราก็ยังคงความเข้มข้นของการแข่งรถอยู่ ซึ่งในครั้งนี้เราก็จะเปลี่ยน location ของการแข่งรถใหม่ ใช่ไหมคะพี่เตอร์
ครับ เปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนวิธีการจากจากภาคหนึ่งมาครับ โดยการให้มันสนุกขึ้น แล้วก็หลากหลายขึ้นแล้วก็ เข้มข้นขึ้นครับ
เราก็ไม่ได้ไปแข่งกันที่สนามเดิม ตอนนี้เราก็จะเป็นเป็นเป็น race ที่แบบ
Street
เป็น street race นะคะ แล้วก็มี night race อะไรเงี้ย ก็จะแบบเป็นการแข่งขันที่แบบหลากหลายขึ้น แล้วก็ได้ลุ้นกัน นอกเหนือไปจากเรื่องของการแข่งรถก็คงเป็นเรื่องของพลังพิเศษนะคะ ที่ตัวละครบางตัวที่ต่อเนื่องกันมาเนาะเราก็รู้ว่าเขามีพลังพิเศษ ไอตัวพลังพิเศษนี่แหละมันก็เป็นปัญหาสำคัญของซีซั่นสองด้วยเหมือนกัน และในแง่ของความรักความสัมพันธ์ของแต่ละคู่ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน จากคนที่เอ่อรักกันในซีซั่นที่แล้วมาซีซั่นนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้อย่างราบรื่นหรือเปล่า หรือในบาง <laughs> ในบางคู่ที่แบบซีซั่นที่แล้วเหมือนแบบเมื่อเอยเมื่อนั้นกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะซีซั่นนี้ก็อาจจะแบบเอ๊ะมีโอกาสได้ลงตัวกันไหมลงเอยกันไหมอะไรเงี้ยโอ้ยมีอะไรเต็มไปหมดเลย
ไม่ขึ้น top สิบนะครับ
เอา spoil เหรอ
ไม่รู้
อ่าอ่า
อย่างในเพจ spoil ไปแล้วว่าแค่เปิด อี พี แรกก็เหมือนแบบคู่อ่าสนามแข่งก็เปลี่ยนมือคิงซะแล้วเออ
จบแล้ว
ยังไง
อ่าจบกัน จบกัน
คุณไม่แพ้อะ
เป็นแมวแก่อีกแล้วผม
ไงล่ะ ไงล่ะ
ก็นั่นแหละอย่างใน trailer เราได้เห็นกันก็โดนล้มไปแล้วซีซั่นนี้ก็มันมีเรื่องราวอีกเยอะ มันพูดไม่ค่อยได้ครับ มันเป็นการ spoil
การวันนี้
คิงคิงโดนล้มไปแล้วค่ะ
โดนล้มแบบมีเหตุผล ไม่ได้โดนล้มแบบแพ้อย่างนั้นเนอะ
อ่า โอเค
พูดให้มันดูดีอยู่
แพ้แหละ
อย่างในแบบคลิปที่แบบ trailer หรือตัวอย่างอะไรออกมา เขาจะแบบมีความหวานซ่อนความหวานอยู่ในนั้น ความโรแมนติกอยู่ในนั้น แต่ทุกคนจะได้รับสารว่าเรื่องนี้จะแบบแนวแบบเฉือนฟาดฟันต้องเข้มข้นต้องขมอะไรอย่างเงี้ย
หวานเหรอพี่พี่ว่าหวานน้อย ส่วนใหญ่จะเผ็ด
หวานน้อย
ออกไปในแนวเผ็ดมากกว่าค่ะ
ออกแนวเผ็ดมาก
แซ่บ ออกไปในแนวแซ่บมากกว่า
ผิวก้อยดิบ
ดิบมาก
เลยไหมคะความเผ็ดนี้
อันนี้เดี๋ยวให้แต่ละคู่ยืนยันเอาเองครับ
ออกเลยค่ะ
ล่ะแต่ละคู่
เอาไล่เอาไล่นี่เลย
ไล่เลยเชิญเชิญออกเลย
ไป
เชิญออกเลยโดนพอเป็นเรื่องนี้เชิญเลย
ไปไปจริงด้วย
ไปแล้ว ไปไกลเลย
ใช่ใช่
ก็เหมือนที่พีเตอร์พูดไปครับ ห้า นาทีแรกได้เห็นเลย แต่ผมว่ามันไม่ใช่ ห้า นาทีแรกครับ มันคือ หนึ่งวิแรกครับ
มันคือซีนมันคือซีนเปิดแล้วกันมันคือซีนเปิด ก็ต้องรอดูว่ามันจะเป็นยังไง
อ่าเผ็ดขมแน่นอนซีซั่นนี้แล้วก็เรื่องราวมากมาย อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคิดนะ ต้องรอดูกัน
อืมอ่ะ
ของผมเหรอครับผมผมก็อยากให้ลองติดตาม ค่อยๆติดตามการดำเนินเรื่องแล้วก็การเล่าเรื่องที่ทุกอย่างมีมีเหตุมีผลของมัน
ใช่
รวมถึงฉากแสงสีที่ทุกคนแบบ ตั้งตารอมันก็มีเหตุมีผลของมันนะครับ ก็ทำให้มันเกิดสิ่งสิ่งนี้และคนคนนี้เขาก็จะคิดแบบนี้ เข้าใจไหม
ไม่เข้าใจพี่พยายามคิดตาม
เข้าใจเข้าใจคนเดียว
ไม่เข้าใจว่ะน้อง
หนูหมายถึง
ไม่แบบใน trailer มันจะมีซีนแบบที่แบบผมแบบ
อ๋อโมโหใส่พี่
อ๋อมันมันมีเหตุมีผลทุกอย่าง
มันมีเหตุผลของมัน
โอ้โห
โมโหโมโห
อ่ะ
คู่นี้ล่ะฮะยังไง
คู่อะไร ครับ
คู่ผม
คู่แก่
คู่แก่
เฮ้ยอืม
อี พี แรกก็จะมีความหวานหวานๆหน่อย
อี พี แรก หวานหวานๆยังไม่เสิร์ฟผมครับอืม
แต่มีปนขมนิดนึงเรื่องพลังพิเศษของเจฟครับ
ใช่
เริ่มเริ่มเหมือนวางแล้วว่าแบบทิศทางจะเป็นยังไงครับใน อี พี ต่อๆไปครับ
ใช่ในในซีซั่นนี้ถ้าใครยังกินขมไม่เป็นเดี๋ยวสอน
เออ
หวานเป็นลมขมเป็นยา
น้ำเสีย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 เออ
อ่ะ
เอาเป็นกาฟิล
โอเค
อ่า
ขโมยขโมย
อ่ะเอาคุณคุณนัด
อะไร
อ่ะนัด
นัดปิงนัดปิง
ใกล้ทางนี้ใกล้อ่ะ
นัดปิงเอ้ยปิงนัด
เออเป็นนั้น
ก็จริงๆแล้วซีซั่นนี้เป็นแบบตัวละครใหม่ครับ เป็นเอ่อนักวิจัยที่ถ้าดูจากใน trailer แล้วก็ชอบว่ายน้ำชอบแทงสนุกอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อว่าจะชอบทำอะไรอีกบ้าง
ก็สำหรับของผมก็สำหรับตัวละครคุณพีทนะครับ ก็เกิดมาไม่เคยหวานอยู่แล้ว เกิดมาไม่เคยหวานครับ ส่วนในเรื่องพวกการแข่งรถการลงทุนก็เป็นปัญหาเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเรื่องที่เป็นปัญหา เรื่องที่เป็นปัญหาใหญ่ก็คือเรื่องหัวใจครับ
เอ้ย
อยากจะให้ทุกคนรอดูว่าเดี๋ยวคุณพีทเขาจะเลือกทางไหนกันนะฮะ
อ่ะคู่ต่อไปกัน
ครับ
โยกฟัง
โยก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 แม่เรามีเยอะกันด้วยส
ครับผม
ครับผมคู่ของเราก็
ต้องบอกว่า อี พี หนึ่งเปิดมาค่อนข้างที่จะคลุมเครือนะฮะสำหรับคู่เรานะ เพราะว่า
โดนคุมว่ะ
อาจจะโดนคุมกำเนิดก็ได้
เฮ้ย
เพราะว่าดูไปแล้วอาจจะแบบว่า เฮ้ย เหมือนซีซั่นแรกอีกแล้วเหรอ
เปลี่ยนแปลง level up
ไม่ใช่ เพราะว่ามันเปิดมาด้วยความคลุมเครือไง
อ่า
แล้วเปลี่ยนไปยังไงคะ
เปลี่ยนไปยังไงอะครับ
เดี๋ยวก็ต้องรอดูสิครับ
ต้องรอดูครับ เพราะว่า
แต่ใน trailer กับ teaser ที่ spoil ไปอ่ะเห็นคิมกด
อ่า
กดเคนตะลงโต๊ะนี่มันต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่าง
ครับ ใช่ครับ
แล้วระหว่างฉากที่ ของคอแล้วมีปืนอยู่ด้วย มันมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่มันเงื่อนงำอยู่
อ๋อมันมีเงื่อนงำ
มันมีเงื่อนงำ
มันผูกเอาไว้
ใช่
พี่เอจะเอาเดินมาตีนะคะว่าคุณจะหลุดมากกว่า
ไม่ไม่มีเพราะมัน spoil ไปแล้วใน trailer เราพูดได้
ใช่
ใช่แต่อยากให้ทุกคนติดตามไปเรื่อยเพราะว่ามันมันค่อนข้างดำเนินความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆระหว่างคิมกับเคนตะ
ใช่ มันน่าคิดนะครับว่านักฆ่าเนี่ยโดนนักแข่งกดได้ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
มันน่าคิดตรงเนี้ยฮะ
ได้ได้คิดมาก
ใช่ไหมผมแพ้เขาได้ไง ผมยังงงอยู่เลย
รอดูเลยรอดูเลยน่าติดตามมากครับ
ครับ
มาต่อไปค่ะ
มาแล้วมาแล้วนี่เหรอ
ขออนุญาตครับ ไม่ใช่เมื่อกี้ตกไฟตั้งนาน
อ่ะยังไงคะคู่เรา
ซีซั่นนี้ก็ก็เป็นซีซั่นที่เออผมมีลุ้นที่สุดแล้วครับ ในในความเรื่องความรักผมมีลุ้นที่สุดแล้วครับ
อันนี้ spoil ปะเนี่ย
ไม่ไม่ถึงมีลุ้นไง มีลุ้นไง
โอเคส่วนส่วนตัวโซนิกก็เป็นตัวที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศครับอ่าก็หนีเขาไปหนีแบบทีม X Hunter ไปแต่แบบแต่แบบก็ต้องกลับมาหาความชัดเจนอะไรบางอย่างครับ ก็ spoil ได้เท่านี้
เกรงนะดูเกรง
คือมันมันค่อนข้างมันจะขมครับพี่มันขมหน่อยครับ ผมอยากหวานครับ คือจริง ๆ ผมอยากหวานนานแล้ว
เอ้ย
หวานหรือเปล่านี่ต้องไปรอดูครับว่าตอนตอนจบจะเป็นยังไงครับ
รอดู
เอาตอนจบเลยเหรอ
น่าจะรู้สึกว่าน่าจะรักกัน อี พี สิบสี่อะ
ปีสิบสาม อี พี
ถ้า spoil อี พี แรกก็เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศครับ แล้วก็มาเจอเขากับทีมทีม X Hunter อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะรีป๊อป
รีป๊อปด้วย
อนุญาตนะครับขอขออนุญาต
รีป๊อปหรือป๊อปลี
ขออนุญาตครับ
รักกัน อี พี สิบห้า นะ
เราคุยกันเราคุยกันด้วยเหรอ ไม่ครับก็ถ้าความสัมพันธ์
ไม่มี
ไม่มีไม่มี เรียกว่าการ เอาเป็นการเติบโตของตัวละครวินเนอร์แล้วกันครับ ก็เรียกว่าก็ออกมาจากคุกแล้ว แล้วก็ออกมาเพราะอะไร ก็อาจจะมีเหตุผลคนที่มีเบื้องหลังอยู่ แล้วก็เหตุผลของวินเนอร์ก็ผมว่ามีอย่างเดียวคือใช้ชีวิต ไม่ได้มี goal อะไรสูงสุด
ใช้ชีวิต
ง่ายอะ
ใช้ชีวิตปั่นไปเรื่อย
ก็สำหรับตัวดีนซีซั่นนี้การกลับมาของดีนนะครับ คงมองการดำเนินชีวิตมากกว่า ว่าหลังจากนี้เนี่ยเอ่อเป้าหมายของดีนคืออะไรกันแน่ คือต้องต้องรอดูว่าการกลับมาครั้งนี้จะแก้แค้นหรือแก้ไขครับสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวรอดูแล้วกัน คือเปิดมาซีซั่นนี้ก็อาจจะยังมีความคลุมเครือกันอยู่ ต้องรอดู อี พี ต่อๆไปแล้วกัน แล้วทุกคนจะได้คำตอบครับ
ตอน อี พี สิบสี่
ครับผม
ครับ
อ่ะมิวกับโทนี่แล้วกัน
มิวโท
มิวโทนี่
เอ้า
มิวโทนี่
มิวโทนี่นะ
มิวโทนี่
โทนี่อยู่หลังนะ
ไม่มีความสัมพันธ์
โทนี่มิว
อ่ะมิวตอบ
ครับ ก็
ซีซั่นนี้นะครับ มาเพื่อล้มแชมป์
เออ โมโหเลย
จริงๆก็จริงๆไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ล้มแชมป์นะครับ ก็ทำล้มไปหลายคนแล้วเหมือนกัน
เออ ยังไงยังไงจะอ้าอีกไหม
ล้มตรงนี้เลยมั้ยล่ะ
เออ
ไม่ได้เว้ย
ก็จะเป็นเป็นตัวละครลับครับ จริงๆ เรามีหลายตัวละครลับมากที่มาสร้างสีสันในซีซั่นใหม่นี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามดูทุกๆ คนเลยนะครับ
หลายคนแซวว่าต้องจับตาคุณใช่ไหมคะ
จะผมแล้วครับ โอ้ยแปะแสงสปอตไลท์ต้องส่อง
เพราะเป็นคนดีใช่ไหม
เพราะเป็นคนดีครับ ใช่ครับ อยากให้ติดตาม
ดูเหมือนพี่เอสอยากชี้แจงอะไรกับน้อง
เขาเขามาเพื่อสร้างสีสันครับ ตัวแสบตัวแสบประจำซีซั่นนี้ครับ ก็โทนี่ก็ ก็ฝากติดตามแล้วกันว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย
นึกว่าจะ spoil
ฝากติดฝากติดตามไง ทุกคนก็จะบอกว่าโทนี่แบบ โดนเสียบไปแล้วใช่ไหมตายไปแล้ว แต่ทำไมยังมายืนอยู่ในซีซั่นสองมันมันต้องมีอะไรแต่บอกไม่ได้ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเมื่อกลับมาแล้วก็เป็นคนที่สร้างความวุ่นวาย เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังทุกเรื่องทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงครับ
วุ่นวายไปหมด
ลูกรักของป่า ใจเย็น
มันบอกว่าวุ่นวายไปหมด
ๆ อันนี้ชีวิตจริงป่ะ
อันนี้ภูมิพ่อ
ค่ะค่ะ กลับไปครับพี่เตอร์
ทำไมครับ
เรากลับไปยืนที่เดิม
จอห์นวิก
จอห์นวิกจอห์นวิก
คีนูรีฟ
ครับ
อ่ะพี่หน่อยคะ
มาแล้ว
วันนี้จริงๆ first premiere เรานี่คือ uncut ใช่ไหมคะที่ทุกคนได้ดูพร้อมกัน
ใช่ค่ะ วันนี้เป็นเป็นเวอร์ชัน uncut ค่ะนั้นในในโรงแล้วจอใหญ่
เวอร์ชัน uncut ครับ
เต็มตา
เต็มตามาก
ใจแน่นอน
เต็มตาเต็มใจแน่นอนค่ะเออตื่นเต้นค่ะ
ยิ้มอะไรอ่ะพาเวล
เปล่าแค่คิดที่จะถ่ายไป
ทั้งนักแสดงทุกคนรวมถึงพี่ชอบร่วมกับพี่เอสก็คือแบบวันนี้มันแบบเนาะ on วันแรกด้วยแบบกระแสมันดีมากแฟนๆรอแบบมันหายเหนื่อย
ก็ก็เป็นความตื่นเต้นนะคะตื่นเมื่อกี้ก็คุยกันอยู่ว่า ตอนซีซั่นหนึ่งถามว่าตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้น ถามว่าซีซั่นสองก็ยังตื่นเต้นอยู่ แต่ว่ามันเป็นความตื่นเต้นที่อาจจะแบบแตกต่าง ไปจากคราวที่แล้วคราวนี้ แต่แน่นอนนะคะความลุ้นความแบบอยากรู้ ว่าสิ่งที่พวกเราทำงานกันมาเป็นปีอ่ะซีซั่นนี้ก็ปีกว่าเนาะด้วยความแบบเหนื่อยยากและร้อนมากและฮาลือโหดมากเนี่ยค่ะ ก็ตอนนี้ก็ งานส่วนหนึ่งก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว พร้อมให้ดูกันวันนี้แล้ว ก็ตื่นเต้นอยากรู้ว่าคนดูแล้วจะรู้สึกยังไง จะแบบจะชอบในสิ่งที่พวกเราตั้งใจทำกันหรือเปล่า แต่ว่าก็อยากจะบอกว่าทุกคนก็เหนื่อยมาก เราเหนื่อยกันมากจริงๆ ทั้งพี่ปีเตอร์ แล้วก็ทีมงานเบื้องหลังอีกนับร้อยชีวิต ทุกคนแบบเหนื่อยยากกันมากๆเลย รวมทั้งนักแสดงทุกคนด้วย เพราะว่าเราก็จะเจออุปสรรคหลายๆอย่าง เรื่องอากาศ เรื่องความรถแข่ง เสื้อผ้าชุดอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็หนักหนากันมากๆ แต่ว่าเราก็ทำกันเต็มที่ใช่ไหมคะพวกเรา
ครับ
ครับผมเต็มที่ครับ
ครับสุดๆครับ
ฝากทุกคนด้วยดีกว่าค่ะว่าเดี๋ยวเชื่อว่า อี พี แรก on ไปติดเทรนด์เป็นที่พูดถึงแน่นอน ยังไงก็คือหลายคนก็ต้องถามหา อี พี สอง
วันนี้อาจจะยากนิดนึงเนอะเขามีคอนเสิร์ตกัน
ไม่หวังแล้วกัน
โอเค
ไม่หวัง
โอเค
ครับขอ
ฝากแล้วกันค่ะ
ก็ฝากให้ติดตามกันครับ เพราะว่าจริงๆก็เป็นอีกผลงานหนึ่งที่ที่พวกเราทุกคนอย่างที่พี่ชอตว่าคือตั้งใจมาก แล้วก็วันนี้เป็นวันออกอากาศวันแรก ถ้าย้อนกลับไปตอนซีซั่นหนึ่งอ่ะวันนี้เป็นวันสำคัญของพวกเราทุกคนบนเวทีนี้ครับ เป็นวันที่ชีวิตของพวกเราทุกคนมันเหมือนกับ restart ใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เริ่มต้นทำอะไรที่ไม่เคยทำแล้วก็บางคนก็ชีวิตก็เปลี่ยนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็หวังว่าวันนี้จะเป็นอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งของพวกเราทุกคนบนเวทีนี้ครับ แล้วก็อยากให้แฟนๆทุกๆคนนะครับ มีความสุขกับ Pit Babe The Series ซีซั่นสอง เพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อเพื่อขอบคุณแฟนคลับที่แบบรักใน Pit Babe แล้วก็เป็นกระแสเรียกร้องจริง ๆ จนเราแบบ เออ ลองมาทบทวนแล้วก็คุยกัน คุยไปคุยมาก็พอจะหาทางให้มันเป็นไปได้ แล้ววันนี้มันก็เกิดขึ้นแล้วจริง ๆ ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ทุกวันศุกร์ครับสี่ทุ่มสิบห้าทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เวอร์ชัน uncut ครับ ทางแอปพลิเคชัน iQIYI แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ คิว ดอท คอม ครับ
ค่ะ ฝากให้พี่เตอร์ฝากในนามของ production หน่อยค่ะพี่เตอร์
ครับ
ผมผมว่าพี่พี่เอสพิชอตพูดหมดแล้วล่ะครับว่าเป็นเป็นความตั้งใจแล้วก็ผมชอบที่พี่ชอตพูดคำนึงว่าเป็นเป็นสิ่งที่อยากให้คนดูดูแล้วมีความสุข อันนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ที่ทุกคนหวังร่วมกันว่าเอ้ยคนดูดูแล้วชอบสนุกมีความสุข แล้วก็ดื่มด่ำไปกับตัวละครเงี้ยครับ ครับผม
หนึ่งสองสามถ่ายรูปกัน